สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลานะครับในรายการโหราหาหุ้น วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกันสามช่วงเวลานะครับ ช่วงเวลาที่หนึ่งเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของ สหรัฐสามรัฐนะครับ เป็นหุ้นยุโรปนะครับ อังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกานะครับ เราจะมาดูดาวเด่นในช่วงแรก เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ดาวเด่นตัวที่หนึ่งนะครับ หมายเลขหก หมายเลขสาม หมายเลขศูนย์ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขห้า และหมายเลขแปดนะครับ เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่นะครับ จะหรือจะไปรวมกับเลขของท่านก็ได้นะครับ ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ ก็จะมีหกสาม หกหนึ่งแล้วก็หกศูนย์นะครับ เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งนะครับช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะมีด้วยกันหกหมายเลขนะครับ หมายเลขหนึ่งหมายเลขแรกหมายเลขสาม หมายเลขเก้า หมายเลขหนึ่ง หมายเลขศูนย์ หมายเลขสอง และหมายเลขแปด เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของ หุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่นะครับหรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ ก็จะมีสามศูนย์ สามเก้าแล้วก็สามสองนะครับ เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สาม ช่วงเวลาของ สหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา จะมีด้วยกันห้าหมายเลขนะครับ หมายเลขแรก หมายเลขสาม หมายเลขหก หมายเลขสี่ หมายเลขศูนย์ และหมายเลขห้านะครับ เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสม ไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่านนะครับ ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ ก็จะมีสามหกกับสามสี่นะครับ เป็นสองคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการเจาะตัวเลขในแต่ละหุ้น ของช่วงเวลาต่างๆ ให้ท่านนำไป คัดเลขในช่วงนั้นๆให้อีกด้วยนะครับ สถาบันตักศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นนะครับ และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และผมยังได้เปิดสอนวิชา โหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษนะครับ เพื่อท่านที่สนใจ ติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ